สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabby Tella กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องอลเวงบรรเลงรักใน อี พี ที่ สิบถึงสิบสอง เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ ซื่อเจียกับซินเอ๋อเดินคุยกันในตลาดผ่านหอจันทราแดง พบว่าหอจันทราแดงถูกทางการสั่งปิดไปแล้ว ถามคนในละแวกนั้นได้ความว่า หอดนตรีนี้เป็นหอเถื่อน มีคนช่วยนักดนตรีที่ถูกลักพาตัวไว้ได้ ทางการรู้เข้าจึงสั่งปิด ซินเอ๋อภูมิใจมากที่ได้ทำความดี แต่เสียดายที่นางไม่สามารถช่วยนักดนตรีทุกคนได้ ซื่อเจียเสนอความคิดเห็น เช่นนั้นพวกเราไปสำรวจดู หากนักดนตรีพื้นบ้านในละแวกนี้ถูกคนรังแก พวกเราก็ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ ซินเอ๋อเห็นดีเห็นงามกับซื่อเจีย หลังเที่ยวเล่นกับซินเอ๋อหนำใจ ซื่อเจียกลับบ้านด้วยท่าทีอารมณ์ดีสุดๆ ใครจะคิดว่าเขาจะได้รับข่าวร้ายจากพ่อ พ่อของเขาอยากมั่นหมายเขากับบุตรีของสมุหเลขา ซื่อเจียไม่เห็นด้วย พ่อจึงบอกว่าดีแค่ไหนแล้วที่บุตรีสมุหเลขาสนใจในตัวเขา วันๆไม่ทำการทำงาน ซื่อเจียตอบโต้พ่อว่าไม่ใช่แบบนั้น เมื่อไม่กี่วันก่อน เขาเพิ่งทำเรื่องดีๆ ช่วยนักดนตรีไว้ หอจันทราแดงเป็นหอเถื่อน วันนั้นเว่ยเจ๋อไปดื่มสุราที่นั่น และได้เห็นเหตุการณ์ที่เขาช่วยคน ในอนาคตให้พ่อคอยดูเขา เขาจะทำความดีความชอบอย่างใหญ่หลวงหวีสวินอานได้ฟังนึกตังหงิดใจ เว่ยเจ๋อไปดื่มสุราที่หอจันทราแดงอย่างนั้นหรือ หวีสวินอานส่งคนไปสืบเรื่องเว่ยเจ๋อ ได้ความว่าวันนั้นเว่ยเจ๋อไปดื่มสุราที่หอจันทราแดงจริง และพบเจอพระเอกหลี่ซินซูจงเฉิน พวกเขาทะเลาะกันเรื่องสตรีนางหนึ่ง ซึ่งเป็นนักดนตรี เว่ยเจ๋อได้ตรวจสอบบันทึกเย่จีของสตรีนางนั้น พบว่าเป็นนักดนตรีข้าราชการจริง และหอแห่งนี้เป็นหอเถื่อนจึงสั่งปิด หวีสวินอานแปลกใจ วันนั้นเขานัดเว่ยเจ๋อ อีกฝ่ายกลับบอกว่าลากิจ แต่กลับไปโผล่ที่หอจันทราแดง หรือเว่ยเจ๋อมีแผนอะไร เขากับพระเอกเกี่ยวข้องอะไรกันแน่ หวีสวินอานสั่งคนแอบตามเว่ยเจ๋อ แต่เว่ยเจ๋อรู้ตัว และสะบัดคนพวกนั้นหลุด จากนั้นได้มาหาพระเอก เรื่องที่ว่าพระเอกกับเว่ยเจ๋อไม่ชอบขี้หน้ากันนั้นไม่เป็นความจริงเลย เว่ยเจ๋อเองก็อยากยกเลิกอภิสิทธิ์ของข้าราชการเช่นกัน และได้เตือนพระเอกว่าช่วงนี้ให้ระวังตัวหน่อย เหมือนมีคนแอบตามภัยร้ายรอบตัว พระเอกขอโทษเว่ยเจ๋อที่ถูกลากเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องนี้ เว่ยเจ๋อตอบว่าไม่เป็นไร ตัวเขาเองสนับสนุนในสิ่งที่พระเอกทำ แต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะไปจบลงที่ไหน อีกเจ็ดวันก็จะถึงวันคัดเลือกเข้าร่วมงานเทศกาลโคมไฟแล้ว นักดนตรีทุกคนไม่ได้นึกหวั่นใจในการซ้อมแม้แต่น้อย นางเอกนึกแผนใหม่ได้ หากอยากชนะก็ต้องสร้างผลงานที่เป็นเอกลักษณ์ จึงนำความคิดของตัวเองมาเสนอให้พระเอกฟัง โดยจะให้นักดนตรีแต่ละคนในตอนที่ขึ้นแสดง แสดงจุดเด่นของตัวเองออกมา โดยเฉพาะอ้าวฉิง ฝีมือการเล่นฉินของนางไม่น้อยหน้าใคร นางยังเป็นคนหยิ่งผยอง มีความอดทนมากกว่าผู้อื่น นั่นหมายถึงสามารถดึงดูดสายตาของผู้คนได้จับใจแน่นอน พระเอกไม่เห็นด้วย การแข่งขันดนตรีเทศกาลโคมไฟ ควรวางตามรูปแบบเดิม แสดงแบบเดิมก็ดีอยู่แล้ว นางเอกจึงท้าชนพระเอก ให้ต่างฝ่ายต่างจัดเตรียมการแสดงของตัวเองขึ้นมา จากนั้นให้นักดนตรีในหอร่วมกันประเมิน ใครชนะก็ต้องใช้แผนของคนนั้นแข่งขัน พระเอกส่งคนของตัวเองเข้าท้าชิงเป็นทีมแรก แม้จะทำผลงานออกมาได้ดี แต่ก็ไม่ได้แปลกแตกต่างไปจากการเล่นดนตรีทั่วไป นางเอกชื่นชมเขาว่าทำได้ดีมาก แต่ให้ดูทีมของนางก่อนเถอะว่าจะทำได้ดีมากแค่ไหน นางเอกส่งอ้าวฉิงกับซินเอ๋อขึ้นบรรเลงดนตรี โดยให้อ้าวฉิงเล่นฉิน ส่วนซินเอ๋อรำดาบประกอบเสียงฉิน สร้างความตื่นตาตื่นใจให้คนภายในหอขับขานเป็นอย่างมาก หลังจากรำดาบไปได้สักพัก ซินเอ๋อก็มานั่งดีดฉินคู่กับอ้าวฉิง ซึ่งเป็นฉินตัวเดียวกัน สอดประสานได้อย่างลงตัว พระเอกตื่นตาตื่นใจกับการแสดงเช่นนี้เป็นอย่างมาก เพราะเขาไม่เคยเห็นที่ไหน แน่นอนว่าการแสดงของทางฝั่งนางเอกชนะขาดลอย พระเอกเองยอมรับความพ่ายแพ้ด้วยความยินดี จบงานประชัน นางเอกลองจินตนาการการเล่นผีผาบรรเลงร่วมกับพระเอก รู้สึกได้ถึงเสน่ห์ของดนตรีจีน แต่ก่อนนางคิดว่าดนตรีสากลมีเสน่ห์มากกว่า แต่ในตอนนี้แตกต่างออกไป สาวใช้พูดกับนางเอก นางเอกเอาชนะพระเอกต่อหน้าคนมากมายแบบนี้ พระเอกจะยังยินดีร่วมงานกับนางอย่างนั้นหรือ นางเอกตอบว่าหากเขาคิดได้ เดี๋ยวเขาก็จะมาหานางเอง แล้วก็เป็นเช่นนั้น ไม่นานพระเอกก็มาหานางเอก ทั้งสองเดินคุยกันในสวน พระเอกบอกว่าเขาอยากร่วมมือกับนางเอก นางเอกตอบว่าได้ เพียงแต่มีเงื่อนไขเล็กๆ ปกติแล้วสาวใช้จะเป็นคนช่วยนางค้นหาข้อมูลทำเพียงคนเดียว ในเวลาที่กระชั้นชิดเช่นนี้ นับว่าช้าไป นางอยากได้คนเพิ่ม อยากให้เขามาช่วยนาง พระเอกตอบว่าได้ เช่นนั้นเขาจะรับฟังคำสั่งนางเอง ดังนั้นทั้งนางเอกและพระเอก ต่างก็ช่วยดูแลกันและกัน เจ้ากรมพิธีการเรียกประชุมเจ้าหอทั้งหลาย แจ้งข่าวสถานที่จัดแข่งขันคัดเลือกดนตรี ใช้หอระบำเป็นที่ตั้ง หลังแจ้งข่าวเสร็จก็จากไป หลี่ซินกับซูจงเฉินต้องการซื้อใจเจ้าหอต่างเมืองจึงได้ซื้อขนมมาฝากพวกเขายังหันมากัดพระเอกว่าแล้วพระเอกเล่าเป็นเจ้าบ้านแต่ไม่มีของสิ่งใดฝากแขกเลยหรือพระเอกตอบว่าพักนี้มีเรื่องให้เขาทำมากมายไม่มีเวลามาสนใจเรื่องนี้เท่าไหร่ซูจงเฉินดูถูกพระเอกพระเอกไม่มีเงินและได้มอบขนมให้พระเอกพระเอกก็ถือกลับบ้านด้วยท่าทางมาดมั่น ร้านฉีถูกสลับตำแหน่งเล่นดนตรีกับอ้าวฉิงนางจึงน้อยใจคิดว่าตัวเองไม่สำคัญจึงได้มาถามนางเอกนางเอกอธิบายว่าทีมของเราเป็นหนึ่งเดียวกันนอกจากดูความสามารถของนักดนตรีแล้วยังต้องคำนึงถึงรูปแบบการวางตำแหน่งด้วยอีกทั้งพวกเราจับฉลากได้แข่งขันเป็นทีมสุดท้ายในตอนนั้นกรรมการที่ฟังคงล้ากันหมดแล้วหากไม่สร้างการแสดงที่ตื่นตาตื่นใจแล้วจะชนะได้อย่างไร ถึงนางเอกจะพูดแบบนี้แต่ร้านฉีก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนางคิดแต่เพียงว่านางอยู่ที่นี่มานานกว่าอ้าวฉิงอ้าวฉิงอยู่เพียงครู่เดียวกลับแย่งตำแหน่งของนางไปเสียแล้วนางเอกเหนื่อยใจกับเรื่องนี้ไม่น้อยนำมาปรึกษาพระเอกในตอนเย็นร้านฉีมาขอกลับตำแหน่งเดิมพระเอกรู้ว่านางเอกคงปฏิเสธร้านฉีไปแล้วเช่นนั้นเพื่อปลอบใจร้านฉีเขาจะให้คนไปจับหิ่งห้อยร้อยตัวมาให้นางร้านฉีชอบดูหิ่งห้อยเป็นที่สุด นางเอกชมพระเอกว่าสมเป็นเขาเข้าใจสตรีเป็นที่สุดนางเอกยังได้ขอขนมของซูจงเฉินที่พระเอกนำกลับมาไปทานด้วย วันต่อมาวันนี้เป็นวันแข่งขันนักดนตรีหอขับขานต่างพากันตื่นเต้นนางเอกรู้สึกปวดท้องนิดหน่อยอ้าวฉิงจึงแบ่งโจ๊กงาดำให้นางเอกเห็นได้ชัดว่านิสัยของอ้าวฉิงดูอ่อนโยนมากขึ้นกว่าเดิมระหว่างเดินทางไปหอระบำซื่อเจียอบรมพระเอกว่าใช้งานซินเอ๋อมากเกินไปแล้วจบงานแข่งครั้งนี้ก็ให้นางพักหลายวันหน่อยนางผอมหมดแล้วพระเอกโต้แย้งว่าคนที่เหนื่อยที่สุดควรจะเป็นนางเอกมากกว่าซื่อเจียเลยบอกว่าไม่เหมือนกันนางเอกนั้นเดิมทีก็ผอมเหมือนซี่โครงไก่แต่ซินเอ๋อของเขาอ้วนกลมพระเอกส่งสายตาอาฆาตใส่ซื่อเจียทันทีกล้ามาว่านางเอกเป็นซี่โครงไก่ได้ยังไง ซื่อเจียเลยเสียงอ่อนลง นางเอกปวดท้องมากจนสุดท้ายทนไม่ไหวกรากเลือดออกมาสาวใช้กับซินเอ๋อซึ่งอยู่รถม้าเดียวกันกับนางเอกตกใจบอกให้รถม้าหยุดพระเอกรีบลงมาดูเห็นหน้าตานางเอกซีดเซียวมีเลือดเกาะอยู่ตรงมุมปากเขาบอกให้นักดนตรีคนอื่นๆไปเตรียมตัวเข้าแข่งขันส่วนเขาจะพานางเอกขี่ม้าไปโรงหมอเองเมื่อไปถึงโรงหมอหมอวินิจฉัยอาการนางเอกเบื้องต้นว่าอาจถูกพิษ เป็นพิษที่หาได้ยากการรักษาต้องใช้ดอกบาเจ๋อซึ่งเป็นยาพิษใช้พิษต้านพิษดอกบาเจ๋อมีความร้อนสูงสามารถทุเลาความเยือกแข็งของอวัยวะภายในของนางเอกได้ ตอนนี้อวัยวะภายในของนางเอกถูกพิษจนแข็งตัว รมควันดอกบาเจอถึงจะมีความหวังแต่ร่างกายนางเอกในตอนนี้เข้าห้องรมควันคนเดียวไม่ได้จำต้องมีผู้ช่วยและการรมควันจะหยุดกลางคันไม่ได้เพียงแต่เกรงว่าคนที่เข้าไปกับนางเอกอาจถูกพิษดอกบาเจอไปด้วยพระเอกเสนอตัวอย่างไม่ลังเลการคัดเลือกยังคงดำเนินการต่อไปไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระเอกและคณะของเขาที่ป่านนี้ยังคงไม่มาวีสวินอานให้เวลาพระเอกหนึ่งก้านธูปหากยังไม่มาเขาจะประกาศว่าหอขับขานสละสิทธิ์ อาการของนางเอกหนักกว่าที่คิดพระเอกพานางเอกเข้าห้องรมควันนางเอกถามพระเอกว่าทำไมเขาถึงเข้ามาในนี้กับนางทั้งที่รู้ว่าเขาอาจถูกพิษดอกบาเจอได้พระเอกตอบว่าเขาไม่อยากให้นางเป็นอะไรไม่อยากให้ทุกอย่างที่นางทำมาต้องเสียเปล่า พระเอกบอกให้นางเอกพักไม่ต้องพูดอะไรแล้วนางเอกกลับถามเขาว่านางกำลังจะตายใช่ไหมพระเอกตอบว่าไม่ตายหรอกเขาไม่มีวันปล่อยให้นางตายนางเอกก็พูดขึ้นมาอีกว่าตายก็ดีนางจะได้ไม่ต้องหาหนทางแต่งงานกับเขาไม่แน่หากตายนางอาจจะได้กลับบ้านพระเอกไม่เข้าใจที่นางเอกพูดเขากล่อมให้นางนอน เวลาหนึ่งก้านธูปหมดลงอย่างรวดเร็ววีสวินอานประกาศว่าหอขับขานสละสิทธิ์ชั่วคราวสร้างความยินดีให้กับซูจงเฉินและหลี่ซินที่ไม่ต้องมาแข่งกับพระเอกให้เสียเวลาการรมยาผ่านไปหนึ่งคืนในที่สุดนางเอกก็ปลอดภัยทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์โล่งใจเป็นอย่างมากหมอตรวจดูอาการของนางเอกอีกรอบการันตีได้ว่าพิษที่นางเอกได้รับนั้นมีชื่อว่าสือปีเป็นพิษที่หากกินเข้าไปเพียงเล็กน้อยก็สามารถตายได้ทุกคนจึงช่วยกันคิดว่านางเอกโดนพิษได้ยังไงสุดท้ายพระเอกก็กระจ่างพิษนี้มาจากขนมที่เขาได้มาจากซูจงเฉินพระเอกจะไปเอาเรื่องซูจงเฉินแต่เพราะเมื่อคืนเขาอยู่ในห้องรมยานานเกินไปร่างกายรับไม่ไหวเลยเป็นลมพระเอกสลบไปถึงสามวันเมื่อตื่นก็ร่ำร้องจะไปหานางเอกเหนื่อยใจคนสนิทที่อุตส่าห์ดูแลเขามาทั้งวันทั้งคืน เวลาต่อมาซูจงเฉินมาหอขับขานพระเอกต่อยซูจงเฉินเพราะคิดว่าอีกฝ่ายเอายาพิษให้นางเอกกินร้านฉี่เป็นคนเข้ามาห้ามแล้วบอกว่าเรื่องยาพิษนั้นเป็นฝีมือของนางเองทุกคนจึงชะงักและพาร้านฉี่ไปสอบสวนได้ความว่าร้านฉี่โกรธที่อ้าวฉิงได้สลับตำแหน่งกับนางในวันแข่งขันจึงได้แอบใส่ยาถ่ายลงในโจ๊กงาดำแต่ใครจะคิดว่านางเอกเป็นคนกินเข้าไป พระเอกพูดขึ้นมาว่าเป็นไปได้ยังไง พิษที่นางเอกได้รับนั้นคือพิษสือปี ไม่ใช่ยาถ่าย ต้องมีคนอยู่เบื้องหลังแน่ พระเอกพุ่งเป้าไปที่ซูจงเฉิน ซูจงเฉินรีบปฏิเสธ ขนมที่เขาให้พระเอกมานั้น ก็เป็นแค่ขนมธรรมดาทั่วไป มันก็แค่ถั่วเคลือบน้ำผึ้ง ซื่อเจียเอะใจ ถั่วเคลือบน้ำผึ้ง หากกินร่วมกับยาถ่าย จะทำให้เกิดพิษสือปีขึ้นมา เมื่อเรื่องกระจ่าง พระเอกทำหน้าไม่ถูก เพราะเขาต่อยซูจงเฉินไปหลายหมัด ซูจงเฉินประกาศกล้าวว่า เขาจะมาเอาเรื่องพระเอกทีหลัง พระเอกรู้สึกอายไม่น้อย ซื่อเจียเองก็มาเค้นถามพระเอกว่า พระเอกชอบนางเอกใช่ไหม พระเอกปฏิเสธว่าไม่ใช่ ทุกอย่างที่เขาดูแลนางเอก เป็นเพราะนางคือหัวหน้าหอขับขานของเขา หลังปฏิเสธเสร็จ พระเอกก็เดินหนีซือเจีย ด้านนางเอกนั้น ซินเอ๋อบอกนางเอกว่า พระเอกชอบนางเอก นางเอกทำหน้าไม่เชื่อ แต่พอลองทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา ก็อาจเป็นไปได้ที่พระเอกจะชอบนาง สาวใช้กับซินเอ๋อถามนางเอกว่า แล้วนางเอกล่ะชอบพระเอกหรือเปล่า นางเอกไม่ตอบเอาแต่อมยิ้ม พระเอกร้อนรนใจทบทวนความรู้สึกของตัวเอง เขาชอบนางเอกอย่างนั้นหรือ เป็นไปได้ยังไง แต่แล้วต่อจากนี้เขาควรต้องอยู่ห่างจากนางเอกเสียหน่อย จะเอาความรู้สึกส่วนตัวมาปนกับงานไม่ได้ ระหว่างที่พระเอกครุ่นคิดอยู่นั้น นางเอกก็มาเคาะประตูห้อง เล่นเอาพระเอกทำตัวไม่ถูก เขาบอกให้นางเข้ามาได้ นางเอกมาพร้อมกับแผนเข้าร่วมแข่งขันดนตรี การคัดเลือกรอบที่แล้ว พวกเราพลาดไปอย่างน่าเสียดาย ครั้งนี้จะพลาดอีกไม่ได้ ทั้งสองร่วมวางแผนด้วยกัน ก่อนที่พระเอกจะรู้ตัวว่า เขาเผลอมองนางเอกนานเกินไปแล้ว เลยบอกให้นางกลับห้องไปก่อน เขารู้สึกเหนื่อยอยากพักสักหน่อย ดึกสงัดของคืนนี้ ร้านฉี่แอบเก็บข้าวของออกจากหอไปโดยไม่บอกใคร นางกลับมาบ้านมาหาแม่ ซึ่งแม่ของนางก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นคุณยายท่านนั้น ที่พระเอกเคยพานางเอกมาดู ร้านฉี่คุกเข่าต่อหน้าแม่ ขอโทษที่นางอกตัญญู แต่แม่กลับไล่ให้นางกลับไป บอกว่าที่แห่งนี้ไม่ใช่ที่ของร้านฉี่ ที่ของร้านฉี่ก็คือหอดนตรียิ่งใหญ่ จะมาตกระกำลำบากกับแม่ไม่ได้ ร้านฉี่จากไปพร้อมน้ำตา นางมาหาพระเอกในวันต่อมา ระบายความอัดอั้นตันใจ เพราะเหตุใดนางถึงจงเกลียดจงชังอ้าวฉิง เหตุนั้นเพราะอ้าวฉิงเป็นลูกของขุนนาง มารดาของนางเล่นฉินเก่งมาก เคยเล่นในบ้านขุนนาง ถูกคนพวกนั้นทรมานมานักต่อนัก เคยสั่งให้แม่เล่นฉินท่ามกลางหิมะ พระเอกปลอบใจหรานชี บอกให้นางอย่ามองโลกเพียงด้านเดียว คนเรามีทั้งด้านดีและด้านที่ไม่ดี หากมีอคติก็ไม่ต่างอะไรกับคนพวกนั้น พระเอกบอกให้หรานฉีกลับหอขับขาน หรานฉีตอบว่านางไม่อยากทำให้เพื่อนคนอื่นๆเดือดร้อน เพื่อนๆที่ตามมาจึงพากันเดินเข้ามาหาหรานฉี บอกว่าจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน หรานฉีรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก แม่ครัวกับพ่อครัวประจำหอขับขานลาออกไปสร้างครอบครัว ซื่อเจียจึงรับอาสามาเป็นพ่อครัวของหอขับขานแทน เขาจะได้เกี้ยวซินเอ๋อสะดวกขึ้น อาการป่วยยังไม่หายดี แต่นางเอกกลับเล่นพิเรน ใช้เชือกผูกตัวให้คนงานดึงนางขึ้นไปกลางอากาศ แกว่งตัวไปมาเหมือนร่ายรำ นางเอกสั่งให้คนงานดึงสูงขึ้นกว่านี้อีก นักดนตรีที่ดูอยู่ด้านล่าง รู้สึกหวาดเสียวแทนนางเอก ฉับพลันนั้น จู่ๆเชือกเกิดขาด นางเอกร่วงลงมา พระเอกรีบเข้าไปอุ้มร่างนางไว้โดยเร็ว ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ พากันถอนหายใจด้วยความโล่งอก พระเอกจ้องนางเอกเขม็ง ดุนางเสียงดัง พานางอุ้มกลับขึ้นห้อง ท่ามกลางสายตาของทุกคนที่มองมา พระเอกไล่สาวใช้ออกจากห้อง อุ้มนางเอกไปที่เตียง ถามนางว่าเล่นพิเรนอะไรอีก นางเอกตอบว่านางกำลังฝึกซ้อมการแสดงห้อยโหน พระเอกพูดว่าไม่เห็นต้องทำถึงขนาดนี้ นางเอกเถียงเขา หากไม่ทำแบบนี้ เราจะชนะได้ยังไง หรือเขามีวิธีอื่น พระเอกตอบว่าไม่มี แต่ถึงเขาจะไม่มี แต่ที่นางทำก็เสี่ยงเกินไป พระเอกตะคอกใส่นางเอก นางเอกโมโหเขามาก ไล่เขาออกจากห้อง คุยกันดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องตะคอกใส่นาง พระเอกหน้าเสีย เดินออกจากห้องอย่างสำนึก ซื่อเจียกำลังเครียดอยู่ในห้องครัว เนื่องจากพ่อบังคับให้เขาไปดูตัวกับลูกขุนนางหลายคน ซินเอ๋อมาหาเขาถามเขาว่าเป็นอะไร ซื่อเจียจึงอธิบายให้นางฟัง และยังคิดแผนขอให้นางมาเล่นละครเป็นคู่รักกับเขา พอรู้ว่าเขามีคนรักอยู่แล้ว อาจจะยกเลิกการดูตัว ซินเอ๋อตกลง ทั้งสองซ้อมเป็นแฟนกัน ทั้งการกอดทั้งจับมือ หัวใจของซินเอ๋อเริ่มหวั่นไหว นางจึงมาถามนางเอกว่า ระหว่างชายหญิง มีมิตรภาพต่อกันได้ไหม นางเอกตอบว่ามีสิ ตราบใดที่คนหนึ่งขี้เหร่มากพอ ยิ่งขี้เหร่มิตรภาพก็ยิ่งบริสุทธิ์ ซินเอ๋อบอกว่า หากต่างฝ่ายต่างหน้าตาดีล่ะ นางเอกตอบว่า อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่คิดไปเอง หรือทั้งสองอาจจะใจตรงกัน นางเอกถามซินเอ๋อว่ามีความรักใช่ไหม ใช่ซือเจียหรือเปล่า ซินเอ๋อยอมรับว่าใช่ นางเอกยังได้บอกซินเอ๋อว่า บุรุษกับสตรีเหมือนคนที่มาจากดาวคนละดวง บุรุษมองความรักด้วยเหตุผล ส่วนสตรีมองความรักจากความรู้สึก ใช้ความรู้สึกนำทาง ยิ่งพูดนางเอกก็ยิ่งนึกถึงพระเอก เรื่องที่เขาตะคอกใส่นางเมื่อครู่ สิ้นเอ๋อดูออกว่านางเอกคงทะเลาะกับพระเอกมาจึงพูดเตือนนางเอกว่าที่ผ่านมานางไม่เคยเห็นพระเอกดีกับใครเท่านางเอกแล้วควรถนอมน้ำใจของพระเอกหน่อยอย่าได้เอาความผิดเล็กๆน้อยๆมาลบเลือนความดีที่ผ่านมาของเขา นางเอกถอนหายใจยอมรับว่าวันนี้เป็นนางที่ผิด พระเอกนั่งบนอุบในห้องรอนางเอกมาทานข้าวด้วยกันแต่นางไม่มาคนสนิทช่วยพระเอกบ่นว่านางเอกใจร้ายแต่ผ่านไปครู่เดียวนางเอกก็เดินเข้ามาในห้องพร้อมซาลาเปากระต่ายที่พระเอกชอบทั้งพระเอกทั้งนางเอกต่างขอโทษกันและกันที่ก่อนหน้านี้ใจร้อนมากเกินไป นางเอกบอกพระเอกว่านางรู้สึกผิดที่ทำให้คนไปคัดเลือกงานดนตรีไม่ได้พระเอกบอกว่าไม่ใช่ความผิดนางเอกพวกเรามาช่วยกันเล่นดนตรีผ่านการคัดเลือกไปด้วยกันเถอะทั้งสองมองตาและส่งยิ้มให้กัน วันต่อมาคนสนิทของพระเอกบังเอิญเจอคนสนิทของซูจงเฉินที่ตลาด ทั้งสองปะทะฝีปากกันทำให้คนสนิทของซูจงเฉินรู้ว่าพระเอกยังคงมุ่งมั่นที่จะเข้าร่วมแข่งขันเทศกาลโคมไฟคาบเขามาบอกซูจงเฉินที่หอระบำแน่นอนว่าซูจงเฉินไม่มีวันยอมให้พระเอกสมหวัง พระเอกมาปรึกษาเจ้ากรมพิธีการถึงเรื่องวิธีการที่จะทำให้พระเอกเข้าร่วมการคัดเลือกได้อีกครั้งเจ้ากรมพิธีการมีตำแหน่งสูงกว่าอุยสวินอานอาจโน้มน้าวเขาได้เจ้ากรมพิธีการจึงมาหาอุยสวินอานที่เรือนซื่อเจี๋ยพรวดพลาดเข้ามาขอพ่อว่าการเจรจางานเทศกาลโคมไฟเขาอยากให้จัดขึ้นที่หอเซียนสุราเขาจะได้ทำอาหารให้ทุกคนทานซื่อเจี๋ยตื้ออยู่นานกว่าพ่อจะยอมโดยมีเจ้ากรมพิธีการช่วยพูด ซื่อเจี๋ยกลับมาบอกข่าวดีทุกคนที่หอขับขานสิ้นเอ๋อกระโดดกอดเขาด้วยความดีใจ การเจรจางานเทศกาลโคมไฟถูกจัดขึ้นที่หอเซียนสุราซูจงเฉินเพิ่งรู้เรื่องนี้เขารู้สึกว่าพระเอกมีลับลมคมในเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างแน่นอนจึงจะไปที่หอเซียนสุรา กลับถูกซื่อเจียขัดขวางนางเอกนำคณะของตนเองมาเล่นดนตรีที่หอเซียนสุราดึงดูดความสนใจของคณะประชุมงานเทศกาลโคมไฟได้ดีทุกคนเดินออกมาดูว่าใครกันที่เป็นผู้เล่นดนตรีพอเห็นว่าเป็นคนของหอขับขานต่างแปลกใจว่ากำลังคิดทำอะไร เสียงดนตรีผสมผสานกับการร่ายรำที่สวยงามภาพตรงหน้านึกว่ามาจากแดนสวรรค์ทุกคนต่างเอ่ยปากชมเมื่อการแสดงจบพระเอกก็เผยตัวออกมาบอกว่านี่คือคนของหอขับขานของเขาเองคราวที่แล้วพลาดการคัดเลือกจึงได้มาทำการแสดงให้ทุกคนดูที่นี่เพื่อหวังว่าจะอนุญาตให้คนของเขาเข้าร่วมงานเทศกาลโคมไฟได้เจ้ากรมพิธีการเอ่ยปากขึ้นมาการคัดเลือกจบลงแล้วคณะที่ได้เข้าร่วมก็ตัดสินไปแล้วพระเอกตอบโต้ด้วยการบอกว่าการแสดงของหอขับขานดูแล้วก็น่าจะรู้ว่าสามารถสู้กับคณะที่มาจากต่างเมืองได้เจ้ากรมพิธีการและคณะกรรมการจึงประชุมว่าจะเอาเช่นไรดีสุดท้ายผลออกมาว่าอนุโลมให้หอขับขานเข้าร่วมงานเทศกาลโคมไฟได้เป็นพิเศษ ค่ำคืนนี้หอขับขานจึงจัดงานเลี้ยงฉลอง พระเอกกล่าวขอบคุณทุกคน และขอโทษสำหรับการคัดเลือกครั้งที่แล้ว แต่ทุกคนไม่ได้คิดเลยว่าเป็นความผิดของพระเอก ร้านฉีรู้สึกสำนึกเป็นอย่างมาก นางจึงสารภาพความผิดให้ทุกคนได้รู้ ว่าที่นางเอกโดนพิษเป็นเพราะตนเอง นางโมโหที่อ้าวฉิงแย่งตำแหน่งนาง จึงได้วางยาไถ่ลงในโจ๊กงาดำ และหากทุกคนไม่สบายใจที่จะให้นางอยู่ในหอขับขานต่อ นางก็พร้อมที่จะจากไป ร้านฉีขอโทษอ้าวฉิงที่นางใจแคบจนเกินไป อ้าวฉิงบอกว่า ตัวนางเองก็มีความผิดเช่นเดียวกัน แต่ก่อนทัศนคติของนางไม่ดีเท่าไหร่ จึงสร้างความขุ่นเคืองหมองใจให้ทุกคน เรื่องที่ผ่านไปก็แล้วกันไปเถอะ อย่าได้เก็บมาคิดเลย ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าเป็นเช่นนั้น ดื่มฉลองด้วยกันอย่างมีความสุข พระเอกนางเอกแยกตัวจากทุกคนไปนั่งเล่นดนตรีด้วยกัน เสียงไพเราะจากดนตรีที่ทั้งสองเล่น ทำให้นักดนตรีคนอื่นๆรู้สึกได้ว่า มีบางอย่างที่เปลี่ยนไป เสียงดนตรีเต็มไปด้วยความเสน่หา หรือเพราะผู้เล่นทั้งสองมีความรัก เสียงหัวเราะเจี๊ยวจ้าวของสาวๆดังเป็นระลอก รู้สึกยินดีกับพระเอกและนางเอก ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ สิบถึงสิบสอง หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า